ฮัลโหลสวัสดีเพื่อนบ้าน
เอาสวัสดีเพื่อนบ้านว่าไงวัยรุ่นจิงเกอร์เบล
ฮ่าฮ่านี่เราเป็นผู้บุกเบิกที่แห่งนี้เลยนะเนี่ย
อืดอืดดึงเสาไฟมาหน้าบ้าน
เอ้า
ชายเกิลตรงนี้มันไม่มีกระแสไฟฟ้าบันนี่จำเป็นที่จะต้องติดโซลาร์เซลล์น่ะ
อย่างนี้นี่เอง ส่วนบ้านฉันตอนนี้ยังไม่มีอะไรที่แบบต้องใช้ไฟฟ้าเลยนะ เพราะยังไม่ได้ซื้ออะไรทั้งสิ้น
ทำไมถึงไม่ซื้ออะไรทั้งสิ้น
ไม่มีงบหมด
งบไม่มีหรือว่าซื้อบ้านไปหมดแล้ว
<laughs> ความจริงก็คือ ซื้อบ้านไปหมดแล้วงบก็เลยหมดไง
อ๋อน่าสงสารจริงๆเลยไม่เหมือนฉันที่แบบ กู้นะกู้
เออ เธอกู้เหรอ
ถูกต้องพอกู้เสร็จฉันก็เลยมีตังไง
โอ้คนรวยรวย
ช่วยไม่ได้นะคนรวยนี่ต่อไฟเข้าบ้าน
ต่อเข้าบ้านฉันด้วยได้หรือเปล่า
ฉันก็จะมีตังจ่ายค่าไฟเหรอ
ยังไม่มีแฮะ
ถ้าไม่มีก็ไม่ได้นะหรืออยากได้ด้วย
เอาบ้านเธออย่างเดียวก่อนก็ได้
ช่วยฉันจ่ายด้วยนะเดี๋ยวฉันต่อให้
โอเคได้เลย โอ้
ปึ๊บแล้วก็โซลาร์เซลล์ใช่ไหมของเราเนี่ย ไฟเราดึงมาจากฟากฟ้านี่โซลาร์เซลล์
โอ้
ดึงไฟมาจากฟ้า
แสงจากพระอาทิตย์โอ้โห
เจ๋งไหมสายไฟมาจากฟ้า
<laughs> ก็เจ๋งเหมือนกัน่แฮะ
<laughs> นี ต้องถามเทพเจ้าข้างบนเลยนะเทพเจ้าสายฟ้าว่าแบบปล่อยกระแสไฟลงมาให้หน่อยได้ไหมน่ะ
<laughs> ใช่เลย
หลังจากนั้นเราก็จะเอ๊ะทำไมบ้านบันนี่มันมืดมากเลยเดี๋ยวต้องติดหลอดไฟด้วยนะเนี่ย
นี่ โอ้บ้านเธอนี่เหมือนบ้านฉันเป๊ะเลยน่ะ
นี่ติดหลอดไฟจะได้สว่าง พอเราเดินไฟแล้วมันก็มีกระแสไฟเข้ามาในบ้านแล้วนะชายเกิล
โอ้ดีจังแฮะ
แค่นี้ก็จบสว่างไสว
โอ้มีทีวีด้วยน่ะฉันยังไม่มีทีวีเลย
ทีวีก็ใช้ได้ ใช่ ไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมบ้านฉันน่ะ
ไม่ธรรมดาเลย
นี่โคมไฟก็มีแล้วโอเคเรียบร้อยเท่านี้ก็เจ๋งเป้งไปเลย
บ้านไทยเดียวกันแต่ว่ามีไม่เหมือนกันเพราะว่าฉันยังไม่มีงบซื้อ
<laughs> เดี๋ยวไปดูบ้านชายเกิลดิเดี๋ยวบันนี่ช่วยทำหลอดไฟให้
ได้เลยขอบคุณเธอมากเลยบันนี่มา
เป็นไงบ้านบันนี่ติดไฟและสวยปะ
โอ้รู้สึกสว่างขึ้นมาทันทีเลยสว่างขึ้นมาทันตาเห็น
ติดหน้าบ้านด้วย ติดหน้าบ้านด้วยนี่
ทีนี้เราก็อยู่กันแบบมีไฟและ
มีไฟ
มีไฟ
บ้านชายเกิลเอ้าก็สีเหมือนกันเลยนี่
ดูสิ ใช่บ้านฉันก็ใช้เดียวกับบ้านเธอน่ะ
นี่ติดปุ๊บไฟติดปั๊บเลยนะเนี่ยโอ้ห้องน้ำก็กว้างขวางดีแต่ว่าบันนี่ชอบบ้านบันนี่มากกว่า
ฉันชอบบ้านฉัน
ก็เรื่องของเธอ
โอ้โอ
แต่เธอไม่มีทีวีนะ
ก็ใช่ไงที่ฉันบอกว่างบหมดน่ะมีเท่านี้จริงๆ
โอ้ให้ตายแต่ชายเกิลง่ายมากเลยแต่บันนี่มีทีวีเดี๋ยวบันนี่เอาให้ก็ได้
โอ้ อะไรมันจะครบครันขนาดนี้
ขอบคุณฉันยังอ่ะ
ขอบคุณมากเลยบันนี่
ว่าแต่ทีวีอยู่ไหนนะอยู่ในกระเป๋าสี่มิตินี่แหละรู้สึก
เธอมีจริงหรือเปล่าอย่ามาหลอกฉันนะ
มีจริงไม่ได้หลอกนะอย่าบอกใคร นี่ทีวี
ว้าว ทีวีรุ่นใหม่กว่าที่บ้านเธออีก
โอ้กระเด็น โอ้เก็บก่อนเก็บก่อน
โอ้โห ว้าวเจ๋งแฮะทีนี้ฉันก็อยู่บ้านนี้แบบสบายใจเพราะมีไฟฟ้าใช่ไหม
เอ๊ะเปิดติดด้วยดูสิ เปิดติดด้วยดูสิใช้ก็สุดยอดเลยโอ้ดูสิ
ว้าว
ดูการ์ตูนได้ด้วยว้าวดราก้อนบอล
เจ๋งแฮะ
ชาดา เอ๊ะชาดา
<laughs> เออ
ดูนิโกะดีกว่านิกะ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  ดูช่องอะไรบ้างใช้ก็กินสกรีนเหรอ
เอ
โอ้นี่ช่องอะไรเนี่ย
ฉันไม่ เหมือนเป็น
ขณะนี้นะครับ ให้ระวังฟ้าผ่าฟ้าร้องฟ้า กระโชกโฮกฮากฟ้าถล่มทลายนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าไม่รู้มีใครไปลักสายไฟดึงมาจากเทพเจ้าสายฟ้านะครับทำให้เจ้าสายฟ้าโกรธนะครับก็เลยประทานพรลงมาเห็นบอกว่าจะส่งลาบูบูกระแสไฟฟ้าลงมาเพื่อที่จะลงโทษลงทัณฑ์เจ้าพวกนั้นนะครับแต่ว่าตอนนี้ถ้าใครไม่ได้ทำอย่างนั้นก็อยู่แต่ในบ้านไม่เป็นไรครับ
อ๋อไหนส่อง โอ้แต่ว่าฉันรู้สึกว่าฉันไม่ได้ทำน่ะ
เอช่องนี้น่าจะไม่ได้เรื่องนะฉันว่าเปลี่ยนดีกว่า
เอ้ยอันนี้น่ารักโอ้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 บัดดี้
โอ้ โอ้ชายเกิล้
โอ
บ้านเธอไฟไหม้
ทำไม ว้า
บ้านไฟไหม้
ย โอ้ตายแล
ทำไงเดีย
้วเกิดอะไรขึ้นเรียกฉันว่า
โอ้
เทพเจ้าสายฟ้าโกรธแล้วแหละ
ดับเพลิงดับเพลิงดับเพลิงชายเกิลไฟไหม้บ้านแล้วดับเพลิงเร็ว
โอ้ โดดลงก่อนโดดลงจากบ้าน
ลูกโป่งน้ำลูกโป่งน้ำดับเพลิงโอ้ตายแล้วตายเกิลชายเกิลโอ้แย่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 เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โอ้ หนีลงจากบ้านก่อนหนีลงก่อนโอ้
โอ้ โอ้ตายแล้ว บ้านเธอแต่เธอหนีเนี่ยนะ
โอ้บันนี่บ้านเธอก็ไฟไหม้หลังบ้าน
โอ้แย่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 โอ้บ้านบันนี่ไฟไหม้หลังบ้าน
โอ้โอ้
ชายเกิลเราต้องแบ่งกันอยู่แล้วแหละอย่างนี้
แล้วยังไม่หมดยังไม่หมด
โอ้ยังไม่หมดยังไม่หมดห้องน้ำไฟติด
ยังมีเชื้อไฟอีก โอ้ โห ยังชั่ว
โอ้ให้ตายเถอะเจ้าหนุ่มคนเมื่อกี้เขารู้ได้ยังไงว่าเราไปขโมยไฟมาจากเทพเจ้าสายฟ้าน่ะ
นั่นน่ะสิโอ้แต่เมื่อกี้ฉันเห็นบ้านไฟชั้นบนแบบกระพริบกระพริบใหญ่เลยน่ะ
โอ้แต่ว่าบ้านเปิดประทุนแบบนี้ก็ลมโกรกเย็นดีเหมือนกันนั่นเนี่ย
โอ้จริงด้วยแฮะ
ขอบคุณเทพเจ้าสายฟ้าที่ช่วยดลบันดาลให้บ้านเราได้มีสไตล์โมเดิร์น
<laughs> เอ้ยจริงด้วยเป็นบ้านทรงใหม่
ใช้ก็ดูทีวีต่อซิมีกี่รายการในของเธอเนี่ย
โอ้
โอ้นี่มันไปสำรวจดาวอังคารได้ไงเนี่ย
เฮ้ยเอาอันช่องไหนดีนะ
โอ้นี่มันรถซิ่ง โอ้นี่การ์ตูน โอ้นี่ช่องระเบิด โอ้หมาเต้นไงลุกลิกลุกลิกลุกลิก
<laughs> น่ารัก <laughs>
โอ้น่ารักมากโอ้นี่ช่องบอด
มีอะไรน่าสนใจโอ้เมื่อกี้
โอ้นี่มันด็อกเตอร์นี่เมื่อกี้
ฉันจำได้ด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์จะก่อการร้ายอะไรเนี่ยโอ้ไม่ไม่ไม่โอ้ยคุณลุงหนีไปนั่นไงระเบิดโอ้ไม
โอ้ ด็อกเตอ่ ร์
อ่ะนี่มันเมลอนไอเมลอนเมลอนเลย
<laughs> แคนตาลูปต่างหาก
เขียนทะลุก็ได้
เฮ้ มีช่องอะไรน่าสนใจอีกน่ะ
โอ้ แมวดำ <laughs>
แมว แมวหมุนน่ะ
โอ้ช่องลิงว้าย ว้าย
<laughs>
ลิงตกใจ
เออดูอะไรดีน่ะ
โอ้
โอ้ เฮ้ย
อะไรนะ เอ๊ะตัวอะไรกำลังจะวิ่งออกมาน่ะ ออกมาแล้ว
เฮ้ยบันนี่เหมือน มากเลย
ว้าว
เฮ้ยนี่มัน
ว้าวว้าว
ลาบูบู
ว้าวฟ้าร้องด้วยลาบูบูมาลาบูบูมา
ลาบูบู ลาบูบู เออเออเออ
มาจริงหรือเปล่าน่ะว้าว มาจริงด้วย
มาแล้วออกมาจากทีว
ว้ายออกมาจากทีวีเฉย
ี เออเออ
ว้ายไฟไหม้แล้วใช้ก็บ้านเธอน่ะ
ว้ายร่วง โอ้โอ้ตาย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 
ดับเพลิงดับเพลิง
โอ้บันนี่มันลามไปบ้านเธออีกแล้ว
โอ้ทะลุกำแพงไปเลย
โอ้โอ้ เฮ้ย บันนี่เมื่อกี้ลาบูบูเหมือนมีสายฟ้าด้วยเลยน่ะ
จริงด้วยแฮะ ฉันว่า เป็นทีวีสีมิติหรือเปล่านะ
เอ
ใช่ไหม
คือโอ้
ว้ายไม่ใช่ด้วยโว
เฮ้ยห้นีเข้าบ้านเธอหนีเข้าบ้านเธอหนีเข้าบ้านบันนี่โอ้
ตายแล้วเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านฉันเข้าบ้านฉันเจอบ้านฉันแข็งแรงกว่า
ย โอ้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 ยฉันโดนไล่ เฮ้ยฉันโดนไล่ฉันโดนไล่งั้นเข้าบ้านฉันเข้าบ้านฉันเข้าบ้านฉันแทน
ว้าวเจ๊ก็อย่าเอามาทางนี้สิว้ายติดกระแพงอ๋อโดนกระแทก
เข้าบ้านฉันแทนเข้าบ้านฉันแทนเอ้ยเข้าบ้านเธอเข้าบ้านเธอเข้าบ้านเธอ
โอ้แย่แย่แย่ เจ๊ก็เธอโดนกระแทกนะ
โอ้ยเฮ้ย ให้ตายเถอะโอ้ย เออ ฉันว่าเราควร
โอ้อย่ามาทางนี้อย่ามาทางนี้โอ
หลบหลบหลบโอ้้ย โอ้ยเอ้
ว้าเจ๊ก็โดนจัดการแล้ว
ย
ต่อไปก็ต้องเป็นบันนี่ละสิ
ว้าววิวดีมากเลยแฮะ
เป็นไงล่ะ
หลังจากที่เราโดนลาบูบูไฟฟ้า จัดการบ้านไปเมื่อตะกี้ เราก็ต้องมาอยู่รวมกัน
ตอนนี้เราอยู่แบบสมถะไชเกิลเราต้องไม่พึ่งพาอะไรทั้งสิ้น
ใช่ไม่ต้องมีไฟฟ้าก็อยู่ได้
ใช่เขาแค่มีใจ
ว้าว
เปิดประทุน
บ้านเปิดประทุน
เป็นไง
โอ้ปลอดโปร่งรู้สึกไม่อึดอัด
ปลอดโปร่งเอ๊ะรู้สึกไม่ปลอดภัย <laughs> ปลอดโปร่งแต่ไม่ปลอดภัยไชเกิลเดี๋ยวแป๊บนึง
<laughs> เรา สามารถร่วงได้ตลอดเวลาน่ะ
ปึ๊ บ
โอ้
ปึ๊บปลอดโปร่งแต่ไม่ปลอดภัยไม่ค่อยถูกใจบันนี่
<laughs> เอาประมาณนี้ก็ได้อยู่นะเราน่าจะไม่หล่นอะ
ชื่อ ประมาณนี้ไม่หล่นแล้ว กัด นี่เนี่ย โอเค
โอเคไม่หล่น
ท่านี้ก็อากาศโล่งโปร่งสบายอะไรนะ
ใช่มีใครเห็นเราบ้าง
ไม่มี อะโลโลโลเย่เย่
<laughs> เอ้า แต่พอไม่มีไฟฟ้าแล้วลาบูบูก็ไม่มานะ
ใช่ตอนนั้นไม่มาแน่นอนเลย
จริงด้วยไหนเรา
ฟ้าผ่าอีกแล้ว
ฉันว่าเราลองว้า
ฟ้าผ่าอีกแล้ว ว้ายผ่าตรงเราเลย
ย ฉันว่าไม่ต้อง
โชคดีไฟไม่ไหม้ไฟไม่ไหม้
ไม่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 
ไฟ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 ไหม
่
โอ้วิ่งมาหนีมาข้างล่างใช่ก็ชั้นล่างชั้นล่าง
โอ้ดับดับ โอ้โอ้โอ้ฉันบอลเริ่มแบบว่าไม่ไหวแล้วโอ้
โอ้ชั้นบนเริ่มไฟไหม้ โอ้ โอ้โชคดีนะมันไม่โผล่มาตรงนี้นะชายเกิล
วันนี้ ฉันรู้สึกว่า ท้องฟ้าพิโรธน่ะ
ใช่ ให้ตายเถอะ
ท่านเทพเจ้าสายฟ้า เอ้ยเอ้ย โอ้ยยังดีนะโอ้ไฟดับแล้ว
แต่เจ้าลาบูบูยังไม่มาเลยเนาะ
ใช่ฉันยังไม่เห็นเลยน่ะ
โอ้สบายเลยถ้าอย่างนี้น่ะ
เพราะเราไม่มีไฟฟ้ายังไงล่ะมันก็เลยไม่มา
ใช่ยังไงก็ไม่มาหรอก
เอ๊ะมันจะมาทางไหนน่ะ
โอ้โอ้โอ้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรอะเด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 
เออ เออ
โอ้โอ้ฟ้าจะผ่าด้วยโอ
เออ้
มันอยู่นี่นี่เอง
เฮ้ย เย้ยโอ้ไม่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 โอ้ยเกือบไปแล้วยังไงล่ะ
โอ้โอ้เว้ ย เว้ยไฟไหม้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  ไฟไหม้ตึกก็จะพังไฟก็จะไหม้
โอ้เย้ยเอ้ย
โอ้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 
ว้ายโอ้ย
ว้า ยฟ้าผ่าไฟร่วง ว้า
อ้าว
วมันโผล่มาตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้มันรีบเกิดเลย
เอ
ว้ายใจก็โดนกระแทกไปแล้ว
้ยโดนทีบโอ้ฉันเกิดใหม่
ว้ายช่วยด้วย
เอ้ยช่วยตายเถอะ โอ้โอ้
ว้า
โอ้โอ้
วันนี้ไม่รอดแล้ว
เย้ยหนี โอ้ยโดนถีบว่าแต่อันนี้ทำไมไม่มีไฟฟ้าแล้วยังมาอีกนะ
สงสัยมาเพราะฟ้าผ่า
ฉันก็ว่างั้น